กราบนมัสการท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินโทร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ นมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปที่เข้ามาศึกษาในรุ่นนี้ สวัสดีค่ะ คณาจารย์พี่เลี้ยงและนักศึกษา หลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์รุ่นที่หนึ่ง ผู้มีบุญวาสนาบารมีทุกท่าน ดิฉันนางจรีเสียงแจ้วผู้ดูแลสาขา ในนามของสถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา หนึ่งร้อยสามสิบสาม วัดสามัคคีผดุงพันธ์ ขออนุโมทนาบุญกับคณะทีมงานอาจารย์พี่เลี้ยงและนักศึกษากัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีความศรัทธาในความดีเข้ามาช่วยเหลือ มาศึกษาวิชาสมาธิของพระอาจารย์หลวงพ่อ พระอริยสงฆ์ที่เปี่ยมด้วยเมตตาเขียนหนังสือหลักสูตรนี้สามเล่ม ให้เราได้มีโอกาสรับอริยทรัพย์ติดตัว ซึ่งท่านได้เรียนจบไปแล้วเล่มที่หนึ่ง และกำลังจะจบเล่มที่สอง เรื่องสมาธิ ฌานและญาณในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ และพระอาจารย์หลวงพ่อก็จะเมตตาสอนเรื่องวิปัสสนาเล่มที่สามของหลักสูตรนี้ให้ท่านได้ศึกษาต่อไป สำหรับวิปัสสนานั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของชีวิตมนุษย์ เป็นคำสอนสูงสุดของพระศาสดาสูงสุดทางกรรมฐาน เราซึ่งมีโอกาสได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา ได้พบพระอริยสงฆ์นับว่าเป็นบุคคลที่โชคดีที่สุด เป็นบุญวาสนาบารมีจริงๆ ท่านจึงได้รับสิ่งสูงสุดนี้ ไม่ใช่เหตุบังเอิญ แต่เป็นปัจจัยหนุนเนื่องมา สำหรับเรื่องสมาธิ เมื่อท่านได้ศึกษาและปฏิบัติสมาธิอย่างสม่ำเสมอ จิตของท่านก็จะยกระดับพัฒนาเป็นฌานและญาณตามลำดับ และพระอาจารย์หลวงพ่อก็จะมอบความรู้ที่สูงยิ่งขึ้นคือวิปัสสนาให้เราได้ศึกษา เพราะว่าวิปัสสนาทำให้พวกเราเกิดปัญญาขึ้นในภพนี้ และพร้อมที่จะมีความสุข เพราะวิปัสสนาเป็นแสงสว่าง และเป็นทางเดินให้เราในภพต่อๆไป ดังที่พระศาสดาทรงกล่าวว่า นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี พระอาจารย์หลวงพ่อสอนให้เราทำสมาธิเพื่อสะสมพลังจิต ด้วยคำบริกรรมพุทโธ กำหนดไว้ที่ฐานจิตคือหน้าผากหัวใจหรือสะดือ ช่วงที่เราเริ่มนั่งสมาธิประมาณสักสองนาที ให้ถามในใจว่าใครคือผู้รู้ เพราะคำว่าใครคือผู้รู้จะเป็นแนวทางให้เราไปพบจุดพลังอำนาจ สมาธินั้นคืออะไร สมาธิเป็นความสงบที่เกิดจากความตั้งมั่นของจิต โดยเริ่มจากบริกรรมพุทโธ จิตรวมเป็นหนึ่ง เกิดสมาธิ สมาธิก็จะผลิตพลังจิต พลังจิตทำให้เกิดกระแส เมื่อกระแสมากเข้ามากเข้าก็พัฒนาเป็นฌานและญาณตามลำดับ ทำไมเราต้องทำสมาธิ เพราะมนุษย์ทุกคนที่เกิดมาแล้วต้องการความสุข ซึ่งความสุขมีอยู่สองอย่าง คืออามิสสุข เป็นความสุขทางโลก ต้องอ้างอิงวัตถุ และนิรามิสสุข เป็นความสุขที่ไม่ต้องอ้างอิงวัตถุ เป็นความสุขที่พึงหาได้จากใจ ด้วยการทำสมาธิ พระอาจารย์หลวงพ่อจึงให้เราทำสมาธิเพื่อสะสมพลังจิต เนื่องจากพลังจิต สามารถควบคุมจิตใจของเราให้มีความสุขในภพนี้และภพหน้า ทำให้เราเกิดมีคุณธรรมสามประการ คือ มีเหตุผล มีความรับผิดชอบ และมีเมตตาสูง ทั้งยังเป็นการเจริญวาสนาบารมี ให้เรามีปัญญา มีอริยทรัพย์ติดตัว เอาไว้ใช้ในยามคับขัน โดยเฉพาะพระอาจารย์หลวงพ่อบอกว่า ก่อนสิ้นลมจะพบทางดี คนเราเกิดมาแล้วก็ต้องตาย เมื่อถึงคราวที่ร่างกายต้องตาย แต่ใจไม่ได้ตายตามไปด้วย ใจต้องไปสู่ภพใหม่ ซึ่งจิตก่อนตายเรียกว่าอสัญญกรรมจิต พระอาจารย์หลวงพ่อบอกว่า มีอยู่สองทางแพร่งที่เราจะต้องไป คนที่ทำสมาธิจิตจะผ่องใส คือมีแสงสว่างเป็นทางเดิน เมื่อละจากภพนี้ก็จะได้มีมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ สำหรับคนที่ไม่ได้ทำสมาธิ จิตอาจจะหดหู่ ก็ต้องไปตามยถากรรม อาจจะตกไปสู่อบายภูมิ เพราะไม่ทราบทางไป พระอาจารย์หลวงพ่อสอนให้เรารู้ถึงลักษณะของสมาธิ คือเมื่อเราบริกรรมพุทโธแล้วก็จะเกิดความสงบ เป็นอารมณ์เดียวแห่งจิตที่เป็นกุศล เกิดความสงบโดยความจดจ่ออยู่ที่คำบริกรรม จิตไม่ซัดส่ายไปมา เพราะว่าธรรมชาติของจิตนั้นไม่อยู่นิ่ง เมื่อจดจ่อแล้วเราก็มีการลดระดับของอารมณ์ลง คือไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์ เป็นเอกคตารมณ์ แล้วก็เกิดความสบาย มีความสุข มีความเยือกเย็น และสำหรับคนที่ขาดสมาธินั้น เป็นยังไงบ้าง จะมีลักษณะมือลอย หลงลืม หุนหันพลันเล่น ฉุนเฉียว ตัดสินใจผิดพลาด กระทำโดยไม่ยั้งคิด เพราะช่วงนั้นขาดพลังจิต สมาธิแบ่งได้เป็นสองประเภท คือสมาธิธรรมชาติ ได้จากการนอนหลับพักผ่อน มีพออยู่พอกิน ไม่มีส่วนที่เหลือเก็บ เราจึงต้องสร้างสมาธิสร้างขึ้น โดยสร้างอย่างมีระบบ มีขั้นตอน ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ ในอิริยาบถ ยืน เดิน นั่งนอน เพื่อให้เกิดสติ ฝึกควบคุมจิตใจ ใให้รู้อยู่ว่าเราทำอะไร ให้เกิดกำลังใจอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้เกิดมีพลังจิต และสมาธิที่เกิดขึ้นจากพลังจิตนี้จะไม่สูญสลายไป โดยที่เราจะมีระยะการทำสมาธิอยู่สามขั้นตอน คือเราเริ่มจากการบริกรรม เมื่อบริกรรมถึงจุดพอ ก็ต้องหยุดบริกรรม จึงเกิดความสบาย แล้วเราก็มาเทียบว่าสมาธิที่เราทำนั้นอยู่ขั้นไหน โดยที่มีอยู่สามขั้นตอนคือ คณิกะสมาธิเป็นสมาธิขั้นต่ำ เปรียบได้เท่ากับชั้นประถม เป็นสมาธิขั้นต่ำสุด แปลว่า ได้สมาธิเล็กๆน้อยๆ เป็นสมาธิแค่ชั่วขณะ เมื่อเรามีสมาธิเพิ่มขึ้น ก็จะเป็นอุปจารสมาธิ เปรียบได้เป็นสมาธิขั้นกลาง เทียบเท่ากับชั้นมัธยม ขั้นนี้จิตจะชำนาญมากขึ้น เป็นสมาธิที่เฉียดจะเป็นฌาน และชั้นนี้ที่เราต้องเอ่อเพ่งทำความเพียรก็จะมีนิวรณ์ห้าเข้ามา คือกามฉันทะ พยาบาท ถีนมิทธะ ง่วงเหงาหาวนอน อุทธัจจะ กุกกุจจะ ฟุ้งซ่าน และวิจิกิจฉา ก็คือความลังเลสงสัย เราต้องเพียรพยายาม แล้วเราจะผ่านไปถึงอัปปนาสมาธิ เป็นสมาธิขั้นสูง เปรียบเท่ากับขั้นมหาวิทยาลัย ขั้นนี้จิตจะมีความชำนาญกว้างขวางกว่า สามารถทำให้เกิดฌานขั้นสูงได้ และมีระดับสมาธิ สมาธิมีสองระดับคือสมาธิตื้น เริ่มจากการบริกรรมจนจิตสงบ อยู่ในกายหยาบเพื่อให้เกิดสติ และการเดินจงกรมเป็นสมาธิตื้นที่ดีที่สุด สมาธิลึกเป็นสมาธิที่ลึกขึ้น จิตจะสงบนิ่งจนเข้าภวังค์ผ่านกายหยาบไปสู่กายละเอียด เป็นการเสวยผลคือฌานอยู่ในอรูปฌาน สมาธิเมื่อเราทำลงไปแล้วนั้นก็จะเกิดพลังจิต พลังจิตนั้นเป็นตัวแปรที่มีความสำคัญยิ่ง พลังจิตนี้จะเข้าสะสมไว้ที่จิต เมื่อได้มากขึ้นมากขึ้นก็เรียกว่าแข็งแกร่งขึ้น พลังจิตก็จะกลายเป็นกระแสจิต กระแสจิตนั้นก็จะกลับกลายมาเป็นฌาน ซึ่งฌานจะเกิดขึ้นเองไม่ได้ เพราะฌานนั้นเป็นสิ่งที่เป็นผลออกมาจากสมาธิ เพราะฌานแปลว่าความเพ่งอยู่ จดจ่ออยู่ในความนิ่งที่ถูกเพ่งพินิจ มีความรู้สึกเข้าไปสัมผัส เช่นมะนาว เรารู้ว่าเปรี้ยว แต่เราเมื่อกัดเข้าไปแล้ว เราก็รู้ว่ารสชาติเปรี้ยวนั้นเป็นอย่างไร และขั้นตอนของฌานและจิตจะเป็นฌานนั้นเราสังเกตได้อย่างไร สังเกตได้จากความนิ่งหมายถึงจิตสงบ มีความเป็นหนึ่ง เกิดปิติ มีความเอิบอิ่ม เกิดความวิจิตรพิสดาร เกิดความมหัศจรรย์ภายในใจ เช่นยิ้มใน มีความสุขฝังอยู่ในใจอย่างแนบแน่น ไม่กระทบกระเทือนต่ออารมณ์ใดๆ ซึ่งเกิดจากกายหยาบขณะนั้นหมดความรู้สึก จิตก็จะเข้าไปสู่กายละเอียด เป็นการเสวยอารมณ์ละเอียด และจุดที่จดจ่ออยู่ที่ฌานนี้จะอยู่ที่จุดสุดยอดปลายประสาทของกายหยาบ ท่านที่ได้เข้ามาศึกษาแล้วอย่างน้อยๆ ท่านก็จะได้ประถมฌานทุกท่านนะคะ เพราะพระอาจารย์หลวงพ่อบอกว่าตั้งแต่วินาทีแรกที่บริกรรมพุทโธ จิตเป็นสมาธิ จิตผลิตพลังจิต เราเกิดความสุขสบาย นั่นหมายถึงว่าท่านแตะปฐมฌานแล้ว อาจจะเป็นสมาธิแวบเดียว แค่ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้น พระอาจารย์หลวงพ่อก็บอกว่านั่นแหละคืออมฤตธรรมแล้ว เมื่อปฏิบัติไปเรื่อยๆ จิตเกิดกระแสที่เพียงพอ จิตยกระดับสูงขึ้น แบบอัตโนมัติ เราจะเกิดปิติ หมายถึงขั้นทุติยฌาน คือฌานที่สอง ซึ่งฌานที่สองนี้พระอาจารย์หลวงพ่อ อยากให้เราได้ฌานนี้ทุกคน เพราะว่าคือ Smart Brain เป็นฌานที่มีค่ามากกว่าฌานทั่วๆไป ฌานเริ่มเลื่อนระดับขึ้น ก็แตะฌานที่สาม ตติยฌาน จิตตั้งมั่นสงบนิ่ง มีความสุขกาย สุขใจเป็นเอกคตารมณ์ ในที่สุดเราก็จะพบฌานที่สี่ คือจตุตฌาน ฌานนี้สำคัญมาก เป็นที่อยู่ของจุดพลังอำนาจ ซึ่งผู้ปฏิบัติสมาธิทุกคนประสงค์ให้ถึงจุดพลังอำนาจนี้ ซึ่งเป็นสัมมาสมาธิ และที่จุดศูนย์รวมพลังอำนาจนี้ เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราจะศึกษาไปทางไหน คือทางโลกและทางธรรม ถ้าไปทางโลกก็เป็นวิชาญาณ สามารถอ่านจิตใจคน รักษาโรค รู้อดีต รู้อนาคต และไปทางธรรมก็คือวิปัสสนาญาณ คือโลกุตตรธรรมนะคะ เมื่อกระแสจิต มากขึ้นจากฌานที่สี่ ซึ่งเป็นรูปฌานนั้นละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น ท่านก็จะมาพบฌานซึ่งอยู่ในอรูปฌานสี่ คือฌานห้า อากาสานัญจายตนะฌาน มีแต่อากาศว่างเปล่า ฌานที่หก วิญญาณัญจายตนะฌาน มีแต่ความรู้สึก ฌานที่เจ็ด อากินจัญญายตนะฌาน นิดหนึ่งก็ไม่มี มันละเอียดยิ่งนัก พอถึงฌานที่แปด เนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน นั่นหมายถึงว่าหมดเลย สุขสบายเหลือเกิน ทำให้เกิดหลงฌานได้ แต่ในที่นี้ถ้าหากว่าอรูปฌานนี้เมื่อทำมากเข้ามากเข้า มันก็จะทำให้พลังจิตนี้ลดลงไปตามลำดับ อรูปฌานนั้นก็จะสูบกินพลังจิตไปเยอะ ถ้าเราไม่เข้าใจเหตุผล ทำจิตนี้ให้ลึกซึ้งโดยไม่รู้จักประมาณในที่สุดท่านก็จะกลายเป็นคนเสียสติฟั่นเฟือน คือ hallucination หรือประสาทหลอน หรือเรียกอีกในหนึ่งว่าทำให้ตกไป เขาเรียกว่าโมหะ การทำสมาธิที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา การปฏิบัติหนทางกลางนั้น คือการทำให้จิตอยู่ในมรรคแปด สมาธิที่อยู่ในมรรคแปดก็คือจตุตถฌาน คือฌานที่สี่ และหัวข้อสุดท้ายของฌานก็คืออาทิสมานกายกับฌาน พระอาจารย์หลวงพ่ออยากให้พวกเรารู้จักอาทิสมานกาย เพราะอาทิสมานกายเป็นกายทิพย์กายละเอียดไม่มีการตาย เป็นกายลี้ลับที่จะอยู่กับตัวเราอยู่คู่ขนานกับกายหยาบของเราตลอดเวลา ทุกสิ่งที่เราทำทุกความดีหรือความไม่ดีที่เราทำก็จะสะสมอยู่ที่นี่ เมื่อเราต้องตายกายนี้ก็จะไปจุติอยู่ในภพภูมิต่างๆ พระอาจารย์หลวงพ่อจึงบอกพวกเราเสมอว่าขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ ให้เราอยู่ในวิหารธรรม เพราะวิหารธรรมทำให้จิตของเรามีธรรมะเป็นเครื่องอยู่ เราต้องเป็นผู้ไม่ประมาท รู้จักสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ เมื่อสร้างบุญสะสมบุญสะสมบุญกุศลไว้มากๆแล้ว บุญก็จะเพิ่มพูนขึ้น เมื่อเพิ่มพูนมากแล้วก็จะกลายเป็นวาสนากลายเป็นบารมี ส่งเสริมบุคคลผู้นั้นให้ได้ไปถึงสวรรค์และนิพพานไม่ตกไปสู่อบายภูมิ พระอาจารย์หลวงพ่อเน้นให้เราทำสมาธิ เพราะสมาธิเป็นที่รวมของบุญกุศลทั้งปวง เท่ากับเรามีบุญเป็นเสบียงติดตัว เดินทางไปก็ไม่มีความลำบาก ดังที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า บุญญานิปะละโลกัสมิง ปฏิฐาโหนติปานินัง บุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้า ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านประสบความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม มีโอกาสเจริญในบุญกุศลยิ่งยิ่งขึ้นไปเทิน สาธุ สาธุ สาธุค่ะ